กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะฮะกับเกม Call of Duty Mobile นะครับเป็นคลิปแรกนะครับที่ได้ฝึกทำขึ้นมานะครับกับของแต่ง DL นั่นเองนะครับน้องๆถามมาหลายท่านมากเลยเนาะนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าของแต่งจะมีอะไรบ้างนะครับไปรับชมได้เลยนะครับ Let's go เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูของแต่ง RUNA กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ DL นะครับ skin Holiday .50 นะครับ skin อนิเมะนะครับหมดไปเยอะเหมือนกัน skin เนี้ยไม่อยากจะโม้เลยฮะนะครับส่วน perk นะครับจะใช้เป็น perk กระเป๋านะครับวิ่ง 5% นะครับ perk ก้อนเมฆนะครับผมเรียกว่ามันก้อนเมฆเนาะเห็นมันเป็นก้อนเมฆนะครับแล้วก็สายฟ้านะครับ จะเป็น perk สับไวนะครับเมื่อถือระเบิดนะครับผมและก็ perk อันสุดท้ายนะครับจะเป็น perk Dead Silence นะครับเดินไม่ได้ยินเสียงนะครับ นะแล้วก็นะครับมาดูของแต่งนะครับว่าแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับจะเป็น MIP นะครับลำกล้องปืนนะครับเล็งไว 10% นะครับแล้วก็พานท้ายนะครับ YKM นะครับเล็งไว 10% นะครับผมนะครับแล้วก็เลเซอร์เขียวนะครับเล็งไว 3% นะครับ magazine นะครับ บวกเป็น 8 นัดนะครับแล้วก็ perk นะครับเป็น perk เจาะเกราะนะครับสำหรับไว้ยิงทะลุกำแพงนั่นเองนะครับผมใส่ประจำนะครับ เดี๋ยวไปชมไฮไลท์เด็ดๆกันได้เลยนะครับทุกคน let's go นี่ขออภัยนะถ้าเล่นกากในวันนี้นะครับ
Go down.
RUNA เป็นไง ไปฝึกมาแล้ว
Enemy contact.
แตก แตก
Enemy in
แตก
headshot.
ตึงนะวันเนี้ย ดู53ด้านด้วยนะครับเอ้ยกลับมาแล้วไป แตก แตก แตก
Targets in sight.
แตก หลบดิหลบดิไอเหมหลบดิ ตายนะมึงไม่หลบอ่ะ
Enemy contact.
แตก
Tango down.
ยิงทะลุตัว ขวาพี่
แตก แตกก็ตะโกบโอ้โหของจริงไอเหม
ข้างหลังกระจกว่ะ
แตก
ขวาอีกตัวนึง
Get down, sniper! Sniper! Down. Targets in sight.
ไปซ้ายตัวหนึ่งก็นะ
Tango down!
อยู่ไหนเหม
Enemy contact.
อ่ะ
ทัน
Contact with enemy. Frag.
โดนคอนครับ
I'm hurt.
โดนระเบิดด้วยเหมือนตัววางจะตาย ตายครับ
Contact with enemy. Enemy contact.
อุ๊ย
Contact. Contact with enemy. Enemy contact. Contact with enemy. Enemy in sight. Target in sight.
ชื่ออะไรเขาก็ไม่รู้ story เขาเยอะชื่อเนี้ย อ้าวแดม
อุ้ยขนาดวิ่งเข้ามาหลบแล้วยังโดน
แอบทำไม แอบทำไมปืนโผล่ไอ้หนู
Contact with enemy. Targets in sight.
ตายจ้า
Down. Contact with enemy.
ตอนไหนนะ
Get down, sniper!
เชื่อมจ้ะ
Enemy contact.
กลางยังอยู่ปะ
Targets in sight.
อยู่มาเติมแล้วกลาง อ่ะ
Contact with enemy.
เครื่องบิน มึงเห็นปะ
Enemy in sight.
อยู่ตึกเอโอ้ยเรียบร้อยโดนป่า
Enemy contact. Targets in sight.
อย่าวัดนะ อย่าวัดนะบอกก่อน
Tango down.
มันเหลือ AVD ตัวหนึ่ง
Enemy contact. Targets in sight.
อ่ะแล้วทำไมเธอรู้อ่ะ
Enemy contact.
หลังมาชัวร์
ไม่
เปิดโปรหรือเปล่า
ใช่ มันมีสแกนอ่ะ
ซ้าย
อ้าวโป๊กเก็บเรียบ หวานเจี๊ยบเลยเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมไฮไลท์วันนี้นะครับ DL นะครับ skin Holiday เนาะนะครับแต่ว่ามีหลาย skin มากเลยนะครับแต่ RUNA ชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะครับ Holiday เนี่ย1ปีมาครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กันเยอะๆนะครับเจอกันใหม่นะครับปืนอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมบ๊ายบาย